คือพรบเนี่ยเขาต้องการให้บุคลากรทางการแพทย์เนี่ยทำงานร่วมกัน
อืม
ไม่ใช่ปัจจุบันเนี่ยหมอคนหนึ่งรักษาบกพร่องเรื่องแก่ทุกคนกระโจนหนีหมด
อืม
ทุกคนไม่รับผิดชอบหมดตายสิครับอาจารย์ทั้งหมดนี่เขาบอกว่าทุกคนต้องมีส่วนร่วมกันและที่สำคัญที่สุดอาจารย์ตกลงกันได้จบดีและเกิดตกลงกันแล้วเกิดไม่จบ
อืม
อยู่ระหว่างเจรจา
อืม
ถ้าผู้ที่ได้รับความเสียหายไปฟ้องในศาล
เออ
เขาบอกให้หยุด
ยังไม่ให้เงินชดเชยต่อ
ยังไม่ต้องให้คดีในศาลจนจบซะก่อน
สมมุติให้ไปแล้ว300,000ล่ะ
ถ้าให้ไปแล้ว300,000 เขาบอกว่าให้เสนอรายงานของการรับเงินนี้ไปในสำนวนคดีของศาลด้วย
อ่า โอ้หมายความว่าศาลก็จะพิจารณา
ครับ
ถ้าศาลพิจารณาแล้วเนี่ยอาจจะต้องชดเชยให้500,000
ครับ
ตกลง300,000ให้ไปแล้วศาลอาจจะให้เหลืออีก200,000
ก็เป็นไปได้หรือศาลอาจจะบอกว่า300,000เพียงพอแล้วก็จบได้ครับ
โอ้ โอ้
ผมมองดูแล้วเนี่ยไม่มีอะไรเลยที่มีผลกระทบต่อคุณหมอ
อืม
มีแต่จะช่วยทั้งหมอช่วยทั้งคนไข้และ สร้างบรรยากาศที่ดีเหมือนที่อาจารย์พูดมาตั้งแต่ต้น
ถ้าเขาบอกว่า ไอ้กองทุนเนี่ยมันไม่ได้มาเปล่าๆหรอกมันต้องมีเงินมา ส่วนหนึ่งก็เป็นเงินของรัฐ รัฐที่เอาเงินมาเนี่ยอาจจะเลยไปเบียดบังส่วนค่ารักษาพยาบาลหัวละ 2,000 กว่าบาทเอาไปใส่กองทุน โรงพยาบาลศูนย์ต่างๆเป็นโรงพยาบาลที่คนเนี่ยมักจะส่งคนมาผ่าตัดดูแลมันก็เลยขาดเงินตกลงก็เลยเขาก็บอกว่าเอ๊ะอย่างนี้เนี่ย
ครับ
เงินมันก็ไปเอาจากโรงพยาบาลไปไว้ในกองทุนส่วนหนึ่ง
ครับ
แล้วอีกส่วนหนึ่งก็คือเอาโรงพยาบาลเอกชนโรงพยาบาลทั้งหลายจะต้องร่วมสมทบ
ครับ
เพราะว่าเป็นกองทุนสำหรับไปช่วยเหลือคนเมื่อเกิดเหตุผิดพลาด
ครับ
ใช่ไหมครับ
ถูกครับ
และเขาบอกด้วยว่าไอ้กฎเกณฑ์อันนี้เนี่ย เงินกองทุนอันนี้โรงพยาบาลไหนมีเหตุน้อย
ครับ
คือทำดีก็จะส่งน้อยลงไปเรื่อยๆคนไหนทำไม่ดีก็ต้องส่งมากหน่อย
ครับ ถูกต้องครับ ถูก
เป็นการลงโทษโรงพยาบาลหรือสถานพยาบาลที่ไม่ดูแลรักษาอย่างดีอาจารย์ว่าอย่างไง
ผมว่าดีมากเลยครับที่สำคัญครับอาจารย์ คนเนี่ยไม่มีใครอยากเจ็บและก็ไม่มีใครอยากตายและหมอเองเนี่ยก็ไม่มีใครที่อยากรักษาแล้วให้แกเจ็บแกตาย
อืม เออ
เพราะฉะนั้นเนี่ยที่บอกว่าเฮ้ยในที่สุดเนี่ยมันต้องมาใช้เงินกองทุนนี้กันมากๆ
อืม
แล้วก็จะทำให้โอ้คนก็อยากมาป่วยแล้วก็มาตายที่โรงพยาบาลนี้ ผมว่าเป็นความคิดที่มองกันไกลเกินกว่าเหตุเกินไปเหมือนกองทุนผู้ประสบภัยมีคนอยากคว่ำและฟาดหัวตายเหรอครับ
อืม
มีคนอยากน็อกตายเหรอครับมีคนอยากขับรถชนกันตายเหรอครับ
อืม ครับ
และเงินที่ว่านี้กองทุนนี้อาจารย์ ถ้าส่วนหนึ่งส่วนใดเราเห็นว่ามันจะต้องแก้ไขมันจะต้องปรับปรุงก็ไปพูดคุยกันว่าจะแก้ตรงไหนจุดไหนแต่สิ่งหนึ่งที่ผมขอเรียนว่า
อืม
เขาไม่ใช่เอามีแค่ชดเชยความเสียหายเท่านั้น
อืม
เขาบอกว่ากองทุนนี้ให้เอาไปใช้ในการพิจารณาว่าเฮ้ยที่ใดเนี่ยมันบกพร่องมันผิดพลาดมันเกิดจากอะไร
อืม
ให้เอาเงินเหล่านี้ไปดูแลไปพัฒนาไปป้องกัน้ไประมัดระวังไม่ให้เกิดดังกล่าวนั้นไม่ให้เหตุดังกล่าวนี้มันเกิดขึ้น
โอ ไปวิเคราะห์ความเสียหายว่าเกิดจากเหตุใดจะได้ช่วยกันพัฒนาไม่ให้เกิดเหตุอย่างนี้อีก
ครับ ถูก
และถ้าเกิดกองทุนนี้เนี่ยมีคนใจบุญอยากจะบริจาคเนี่ยเขารับไหม
รับสิครับเขาเปิดอยู่แล้วอาจารย์ครับเพราะฉะนั้นผมว่ากระบวนการเยียวยาแบบนี้เนี่ยเป็นประโยชน์แก่ทุกฝ่ายดีกว่าที่เวลาชาวบ้านได้รับความเสียหายเขาต้องไปชุมนุมต้องไปประท้วงหรือประทานโทษ
โอ้
ดีกว่าเขาต้องคอยมาดักยิงคอยดักซุ่มตีกระบาลหมอหรือพยาบาลเพราะนั้นการใช้สิทธิทางศาลการใช้กระบวนการต่างๆเหล่านี้เป็นประโยชน์ทั้งสิ้นครับอาจารย์
เออ โอ้ถ้าอย่างนี้มันก็ชัดถ้าแพทย์ทั้งหลายที่แต่งชุดดำไปลองอ่าน ฟังรายการนี้แล้วก็เอากฎหมายมาดูด้วยและกลับมาฟังรายการนี้อีกทีหนึ่งดูที่ว่ามันจริงไหม
ครับ ครับ
ถ้ามันไม่จริงก็ค่อยว่ากันแต่ว่าอย่าเพิ่งตีโพย
ครับ และ <laughs> อย่าเพิ่งตีโพยตีพายและถึงขนาดบอกว่าเฮ้ยไม่อยากรักษาแล้วคิดอย่างนี้บ้านเมือง มันคนละเรื่องคนละราวเลยครับ
ครับเขาเรียกว่างอนเขาทำเป็นงอนเอาอาจารย์ครับแหมเสียดายมีเวลาเพียงเท่านี้เองนะครับ เราลองไปฟังไปดูปมที่ยังเหลืออยู่ที่เราไม่มีเวลาที่จะคลายปม
ครับ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัม
คณะกรรมการอิสระตรวจสอบและค้นหาความจริงเพื่อการปรองดองแห่งชาติเสนอให้รัฐบาลแก้ไขการปฏิบัติกับผู้ต้องขังให้มีการยกเลิกการตีตรวนเนื่องจากกระทบต่อหลักสิทธิมนุษยชนและศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ รวมทั้งขัดต่อมาตรฐานขั้นต่ำขององค์การสหประชาชาติที่ห้ามตีตรวนยกเว้นเหตุผลทางการแพทย์ความเป็นอันตรายต่อชีวิตและทรัพย์สินและเป็นการสร้างบรรยากาศการปรองดองให้เกิดขึ้น
แม่นั่นเป็น
แม่เรื่องนี้น่าพูดครับอาจารย์
ปมที่เหลืออยู่ เอาไว้สัปดาห์หน้ากันแล้วกันนะเพราะว่าเราเนี่ยมีเวลาที่มาออกอากาศทางช่อง
เอาหน้า
11 กรมประชาสัมพันธ์เพียงแค่50 นาที เพราะฉะนั้นจริงๆแล้วเราก็ยังมี ปมที่ไปดูกันต่อได้ที่ ASTV
ครับ
ในทุกวันอังคารเวลา 18:30 น.ในรายการรู้ทันประเทศไทยซึ่ง จะมีปมมากกว่าที่ได้ดูทางช่อง 11 ด้วยแต่วันนี้เราลาท่านผู้ชมไปก่อน
ครับ ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ